โอเคครับ
เฮ้ยทุกคนครับผมหลังจากที่ออฟฟิศของเรานะฮะดูแต่ละคนนะครับหุ่นแต่ละคนนี่คือแบบหนุบหนับปุบปับมากเลยนะก็แบบแน่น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 เพราะว่าทุกคนแบบอ้อยไปไหนอะอ้อยก็อีกคนนะ
ค่ะ อ้อยเข้าห้องน้ำค่ะ
เอาไปเข้าห้องน้ำ
โอ้นั่นก็น้ำหนักขึ้นเยอะมากครับทางเราใช่ออฟฟิศเราก็เลยแบบทำ challenge ขึ้นมาหนึ่ง challenge นะฮะเป็น challenge ลดน้ำหนักเราก็ ลดกันมาแล้วเดือนนึง
1 เดือนใช่ค่ะ
โดยที่เรามีแรงกระตุ้นก็คือว่าใครที่น้ำหนักลงได้กิโลกรัมละ500 บาทโอ้แพงกว่าหมูในตลาดสดอีกนะฮะ เราลดไปเลยครับโลละ500นะฮะแล้วก็
ให้ทุกคนไหมคะ
ให้คนที่ ลดเยอะสุด
อ๋อก็จะมีคนเดียว
นะ ก็มีคนเดียวครับว่าได้เท่าไหร่นะ
เอ๊ะพี่หรือเปล่าเออ
เหลือเกินหรือเปล่า
ก็ผ่านมาแล้วลดกันมาแล้วผ่านมาแล้ว1 เดือนวันนี้ก็เป็นวันที่ครบกำหนดของการชั่งน้ำหนักใช่ไหมใช่ไหมก่อน
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่โอเคก็ไปชั่งกันเลยว่าใครลดไปได้เท่าไหร่ แล้วก็มันเดี๋ยว หลังจากที่ดูแล้วนะฮะว่าใครน้ำหนักลดลงไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าเขาทำยังไงแล้วน้ำหนักถึงจะได้ลดได้เยอะขนาดนั้นโอ้ไปดูกันเผื่อว่า คนที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะจะได้ไปทำตามครับคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยเขาทำยังไงนะสำหรับใครที่น้ำหนักเยอะนะฮะรับรองว่าคุณได้รางวัลแน่นอนนะใครที่น้ำหนักเยอะก็ได้รางวัลนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมัน เส้นเลือดอุดตันอะไรเงี้ยนะ
เอ๊ะหรือเปล่า
สิวเสืออย่างผมนี่คือบอกเลยว่าแทบไม่มีผลนะฮะโอ้ ไปที่ชั่งกัน
โอเคพี่หวิเริ่มก่อน
นี่นะคะพี่อุ๋ยก่อนนะคะคนแรกค่ะ
เยอะ
นี่เล ย
มีสิทธิ์เลิศมีสิทธิ์เลิศ
พี่จะต่อเลย
ได้ไหมคะนี่ แดงหมดอะ
76เย้
ไหนดูสิ
คนน่าภูมิใจ
ขึ้นไหม
ขึ้นครับ อันนี้เราไม่ได้แข่ง challenge ลดน้ำหนักนะครับ
อันนี้คุณเพิ่มหรือคุณลดคะเนี่ยคุณกรณ์
เราแข่ง challenge เพิ่มน้ำหนักกัน เอาพี่อ้อยไปไหนล่ะพี่อ้อย
ไม่เข้าห้องน้ำเดี๋ยวอ้อยขอไป
อ้อยปล่อยของ
ทำพละออกจากร่างกายก่อน
เฮ้ยมีการอื้อออกด้วย
ใช่ไหม
เพื่อชัยชนะนะทุกคน
1 กิโลค่ะ1 กิโล
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะน้ำหนักขึ้นหรือลงคะคุณกรณ์
น้ำหนักขึ้นมานะ
ขึ้นกี่กิโลคะ
ขึ้นมา1 โลครึ่งนะ1 โล
เราจะสอบถามพี่อุ๋ยกันค่ะ พี่หวีน้ำหนักลงกี่กิโลคะ
1กิโลจุด97ใช่ไหม1.97 กิโลค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
happy ค่ะ <laughs> จากที่เดินแล้วแบบมันกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกแบบ
ตอนนี้คือ firm ขึ้น
รู้สึก firm ขึ้น
อื
สู้ตาย
ม ค่ะ
กิโลอะเกือบ2 โล2 โลอะ
อันนี้พี่อ้อย
อืม
เท่าไหร่ ตอนแรกพี่อ้อยเท่าไหร่นะ
มัน
86ป่ะ
86.5ป่ะ
อ๋อ พี่ต้นเท่าไหร่ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เพิ่มหรือลดครับ <laughs> เพิ่มหรือลดครับ
ไม่รู้อ่ะ
หัวเราะย่อ
เขาแล้วเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้อ่ะเขาแล้วเท่าไหร่อ่ะ
แต่เดี๋ยวของฝันนี่
เป็นเดือนอ่ะ
เฮ้ยพี่ต้นก็ลด
ลดไหมแต่ไม่ถึงโลอ่ะ
ไม่ตอนนั้นเหมือน75ป่ะค่ะ
มาแล้วมาแล้วน้ำหนักมาแล้วคนที่ได้รางวัลนะครับ ดู คือ
ดีใจมากค่ะ
เนื่องจากว่าเขาอาจจะเพราะว่า ด้วย body นะฮะวันนั้นเปรียบเทียบว่าไงนะ
ก็เราอะน้ำหนักเยอะเราก็สามารถลดได้เยอะ
เหมือน
ใช่ ไม่สิคะ เหมือนอะไรล่ะ
แล้วมันก็ ลงได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ลงได้เยอะใช่ค่ะ
ภาชนะมันกว้าง ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าฮะก็น้ำเกินลดไปแล้วได้ทั้งหมดกี่กิโล
4 กิโล
โอ้โห
ครึ่งค่ะ
วันนั้นน้ำหนักเท่าไหร่
วันนั้น 80.97
80.9
ก็คือ 81
คนนี้อ่ะคนนี้อ่ะ คนนี้อ่ะ
วันนั้น 56.93 ค่ะ
มันเป็นหนักตรงไหนวะเนี่ย
ค่ะ
หนักตรงนี้ค่ะ
ดูนะอันนี้มันหนักตรงไหนเนี่ย
อันนี้หนักตรงไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ้อยไปไหนอ้อย
ใคร ถ้าแข่งว่าใครขึ้นเยอะนี่ผมชนะนะ
พี่กรณ์เพิ่มกิโลหนึ่ง
มาแล้ว
น้ำหนักขึ้นเหรอ
มาแล้วคนที่น้ำหนักขึ้น
ก็ challenge แล้วทำไมน้ำหนักมันถึงขึ้นอีกอ่ะ
เขาพี่ไอ้ขึ้นเท่าไหร่
ช่วงอาทิตย์สุดท้ายกินเยอะไปหน่อย
คือแบบโอ้ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
work from home
พี่ต้น
ไม่ใช่
ระหว่างที่เราอะ challenge กันนะพี่ต้นจัดปาร์ตี้บ่อยมาก
ปาร์ตี้เบียร์ครั้งละ2 ลัง
ไม่ว่าจะหมูจุ่มนะคะน้ำลำไย ร้านข้าวต้มกล้วยทอด
โอ้โห
นะคะ
ดูครับว่าใครที่จะแบบจะทนได้ไหมนะยังไม่หมดนะเราก็ยังแบบเราก็กินปกตินะใช่ไหมแต่คนที่
ค่ะ
ยั้งตัวเองได้อะคนนั้นก็จะไม่หลงกลเรา <laughs> คนนั้นก็จะน้ำหนักลงได้นะ
ใช่ค่ะ
เราก็กินล่อหน้าไปเรื่อยๆเนาะ
ตั้งในมือสั่น
เราไม่อยากจะจ่ายสักเท่าไหร่นะโล500
ตั้งในมือสั่นทำยังไงดี
ก่อนน้ำหนักขึ้นกี่โล
โลครึ่งครับ
โอ้โห
แล้ว
แล้วพี่อ่ะ
ของพี่เมื่อกี้เท่าไหร่
ต้นล
พี่ต้นลงไป2 กิโล
ง 2 กิโลอ่ะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะค่ะพี่อุ๋ยก็2พี่ต้นก็2
โอ้โหอ้อยขึ้นโลนึง
ใช่
เกือบโลอ่ะ
ตายละเป็นวัวเป็นควาย
ไม่
ผมขึ้นเยอะสุด
โลนะ
วันหลังเราต้องเปลี่ยนใหม่เนาะทำ challenge แบบน้ำหนักขึ้นนี้นะ
ใช่ ใช่เพื่อให้เข้าทางผม
ไม่ work ละไม่ work ละ
คราวนี้คงกินกันแหลกอะ
อย่างนี้นี่ มีเอาไปขุนกันนี่ขุนง่ายเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับก็ทำตามสัญญานะก็กิโลกรัมละ500 บาทนะครับผมลงไปทั้งหมด4กิโลรวมเป็นเงิน 1,000 บาท
2,000 ค่ะ
โอเคครับ
4 5 20 20,000 บาท
ไม่ใช่ ลดจริงจ่ายจริงนะฮะโอเครับไปเลยครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเอาไปใจ
ให้น้องเลย
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะเย้
มาปาร์ตี้กันฮะ
เก็บที่ใครเก็บที่พี่เกิ
ลังเลย
เก็บก่อนนะคะ
ร์นะคะ
ทีนี้ น้องเกิร์ทำไงน้ำหนักถึงลดได้เช้ากลางวันเย็นอ่ะเผื่อจะเป็นประโยชน์คนที่ดูคลิป
ค่ะ ก็มีเคล็ดลับนะคะอย่างแรกเราก็เอาเงินเนี่ยเป็นแรงจูงใจค่ะ แล้วอย่างที่สอง เราก็กินตามปกตินะคะแต่ว่าเราจะงดแป้งเท่านั้นเลยค่ะของเกองดแป้งแล้วก็ออกกำลังกายเล็กน้อยค่ะ
ออกกำลังกายตอนเช้ากลางวันหรือก่อนนอนครับ
ตอน
ก่อนนอน
เย็น <laughs> ตอนเย็นค่ะวิ่งจ็อกกิ้งนิดเดียวหรือบางทีอยู่ที่บ้านก็แบบ กระโดดตบบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะเริ่มวันแรกก็จะออกแค่5 นาทีเท่านั้น แล้วค่อยๆเพิ่มไป
แล้ววันต่อไป ค่อยๆลดลงไปเหลือ3 4 2
ไม่ใช่ค่ะก็เพิ่มไปแบบ10 นาที20 นาทีอะไรแบบนี้ค่ะ
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้ค่ะ
ก็คือลดแป้งแล้วออกกำลัง
แป้ง แล้วก็ออกกำลังกาย
บางวันพี่ก็เห็นเรามากินปกติอะ
เล็กน้อย ใช่ค่ะเหมือนวันที่พี่ต้นให้กินหมูจุ่มอ่ะคือก็กินหมูตามปกติกินหมูสามชั้น
กินเบียร์วันนั้นก็เมาเต็มที่เลยนะ
ก็กินเบียร์ ใช่ไหมคะ
ก็
แต่ว่า
ดูเมา
เราก็กินแค่นั้นไงปกติก็จะกินข้าวแบบ1 จาน1 จาน 1 จาน3 มื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินกล้วยทอดอะไรก็งดไปก่อนอย่างนี้ค่ะ
แล้วทีนี้หมด challenge ละ
หมด challenge แล้วก็เต็มที่ค่ะ ถามพี่อุ๋ยดีกว่าค่ะว่าพี่อุ๋ยมีวิธียังไง
ไม่เหรอคะพี่กินโปรตีนค่ะ
ลดน้ำหนักยังไง
เช้ากลางวันเย็น กินข้าวหนึ่งมื้อกินไข่ต้ม3 ฟองมีผัก
แหม เราดูแจ็คแปมโฮแล้วก็แบบนึกเลยนะว่าแบบมันน่าแกล้งมากเลยมุมเนี้ยจริง สวัสดีครับผมแจ็คแปมโฮเลยครับ แหมน่าแกล้งอ่ะเมื่อกี้ น่าแกล้งมาก
น่าตบเหรอ
โอเคฝากช่อง
ค่ะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนบ้างอ่ะทุกวันนี้ตันเนาะไม่รู้จะทำตันไหม
ตัน
ตันอยู่
ตัน
นั่นดิแล้วก็หลังจากที่พวกเรา สถานการณ์ในเชียงใหม่ตอนนี้นะพูดถึงเรื่องโควิดหน่อยวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
วันนี้วันที่19ค่ะ
วันที่19พฤษภาคม
ใช่ค่ะ
ก็แบบถูกประกาศเป็นพื้นที่สีแดงละแต่เราก็อยู่กันแค่นี้ฮะมีการตรวจอุณหภูมิที่หน้าก่อนเข้างานนะ
ใช่
มีแอลกอฮอล์เราก็ดูแลกันดีแล้วก็เราก็ฝากย้ำทุกๆคนนะว่าดูแลใส่แมสทุกครั้งนะเวลาที่จะออกไป
ใช่แล้ว
ข้างนอก
ข้างนอกนะคะ
เพื่อป้องกันคือถ้าเกิดว่าเป็นนี่คือเราเป็นกันหมดเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไร เราสั่งไลน์แมนมาเมื่อกี้ก็ถามฟู้ดแพนด้านะ
อุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่เกี่ยววะโอ้จบคลิปครับจบคลิป
เดี๋ยว อันนี้คือวิธีของคนผอมนะครับ
ได้เงินละกินเลยทีเนี้ย